คอย สองคน โชคดีแล้วก็ ฮักกันหลายๆ สงสัย love story เรื่องนี้มันอาจจะมีส่วนเกินเข้ามา ก็ หวังว่าสิมีภาคสอง ติดต่อพี่เอกกับพี่เด่นก่อน
เฮียสิกลับแล้วบ่
ไปท
คงถึงเวลาแล้วเพราะว่า เบิ่งก่อนเข้าว่าจังใด
เฮียคือสิกลับเร็วแท้
เอ่อเดี๋ยวมือหลังคุยกัน
คือมาแหย่แท้
ไหมเนาะ เพราะว่า
เฮีย
มื้อนี้
รุนเทียมากคือกลับเร็วแท้
เฮา ไอมีธุระวะ
ยังไปดูนุก
ไปธุระบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อน แต่ว่าก่อนสิเอ้ยนั่งลงก่อน
โอเคโอเค
บ่เฮ็ดหยังดอก
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือมานั่งอยู่ซื่อ
สิกลับเร็วแต่เฮียไปธุระต่อบ่
ไป
โอเค
ครับเฮีย
ไปกลับจ้ะ ไป
คือมานั่งอยู่ซื่อนุกฮะ
เดี๋ยวผมไปส่งหมามันให้ร้านนี่ เอา
มันเป็นคาเฟ่แมว
ครับเห็นแบบหมาหน้าร้านเนี่ยหมา นี่หน้าร้านมันให้ครับเอาเฮียบอกเลยสิบอกยัง เอารถ
กำลังกำลัง กูสึกเนี่ยสักบนหนึ่ง
เอาเอา
เพื่อ เอฟ ซี เขาตัดไปลงแบบเฮียกับพายกูขอนิดหนึ่ง
เอา เอาโอเค เอาเฮียบอกเลยเฮียบอกเลย
ขอ
เฮียบอกเลยเต็มที่
ขอแบบเผื่อมีซีนลง ติ๊กต็อก ว่าเฮียหน้าใกล้ปลายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเต็มที่เต็มที่เอา
กูขอนิดเดียว
อ่ะเต็มที่เลย
โอ้โหนุก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาละ
ไป โอ้
โอ้ย เฮ้ย
หมาหมูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โคตรแมนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่พี่ชายพี่พี่ชายพี่พี่ชายพี่
เออขอโทษ
กลับจะกลับเลยวะ
โอ้เมื่อกี้ กูเตะลืมทัวร์เลยเมื่อกี้
เอ้ย เดี๋ยวจะกลับแล้ววะ
นั่งลงก่อนแป๊บนึง ไอ้
นั่งลงนั่งลงก่อนเฮียจะบอกยัง
ให้เฮีย เอออาจารย์ขอ
ไปนั่งทั้งพูนแม่นุก
ขอเศร้าขอเศร้ากว่าเดิมนะอ่ะสมมติว่ากูยังไม่ลุกก็แล้วกันนะ กูลุกใหม่นะ
หมอลำโบรานยานเข้ามาไม่ทันสมัย
โบราณ
ก็แล้วแต่ตา
แล้ว โอ้ ย
เจ้าเห็นดนตรีมันขึ้นบ่คือบ่
ถ้าแบบนี้กูว่ามีทั้งคืนนะ
แม่น
อาจารย์เอาโน้ตเอาโน้ตอื่นนะเอาแบบบ่ต้องไล่โน้ต skill เนี่ย ทั้งนี้ทั้งคืนไอ้เตะมันมันรู้ช่องอยู่แล้วไง